เป็นสถานที่ที่เราปักหลักทำการแสดงสำหรับค่ำนี้นะครับตอนนี้เลยนะฮะเริ่มการแสดงประมาณสองทุ่มหอดสอดแจ้งครับผมชมไลฟ์สดตอนนี้นะครับหรือเข้ามาชมย้อนหลังช่วยกดแชร์กดไลค์นะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามก็กดติดตามด้วยนะครับเพจจริงเพจแท้ผม บ้าน เอ บี แชร์ไปบ้าน เอ บี นะครับบ้านแฟนแชร์ไปบ้านแฟนครับผม ให้มาหานะครับ วันนี้ที่บุรีรัมย์นะอยู่อีสานใต้เงี้ยวๆเลยใจเกินร้อย ขวัญใจอีสานใต้ ช่วงนี้ก็จะอยู่ในโซนอีสานใต้ครับสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษ นะครับ ร่วมงานแบบไหนครับผม เพิ่งออกกำลังกายเสร็จครับกำลังสิ แต่งหน้า ก็เลยมาไลฟ์สดจักหน่อยเพราะพรุ่งนี้มีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับ ขึ้นครับมาเลย แอนอรดีนะครับ กดลิงก์ที่ปักหมุด พรุ่งนี้มาแบบเต็มวงด้วยครับเต็มวงอรดีแบนด์ สวัสดีครับผม ป๋ามีอย่างบ่ แม่ก็ได้ ครับ อยู่อยู่ติดชายแดนเลยครับผม วันนี้อยู่ติดชายแดนเลย เดี๋ยวผมดูก่อนว่าห่างจากชายแดนยังไงบ้างนะครับตอนนี้อยู่ที่เขื่อนลำนางรองนะครับเขื่อนลำนางรองอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ โอ้ยอย่าให้มีปัญหาอันนั้นอันนี้ไรเถอะชายแดนก็ได้ให้มัน แล้วมันจบซะ โอ้อยู่ห่างจากอ่าช่องช่องตะโกครับ ห่างจากช่องตะโกประมาณเดี๋ยวเด้อ ห่างจากช่องตะโกประมาณ ยี่สิบสามกิโลเมตรครับ ห่างจากช่องตะโกยี่สิบสามกิโลเมตรพี่น้อง แต่ทั้งเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเพิ่นกะ เอื้อเฟื้อครับแล้วก็อนุญาตนะพี่น้อง หนาเวทีกับกำลังมาหลายครับกำลังคึกคักนี่ฮะ ยี่รอปราสาทหนองหงเลยครับ หาดลำนางรอง